สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 10 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ผมบอกว่าผมจะหาการบ้านมาให้เพื่อนๆได้ฝึกกัน ได้ฝึกวางแผนนะครับในการทำการบ้านในการหาจุดเข้าเทรดกันนะครับ เพื่อวันจันทร์จะได้ลุยกันต่อนะครับ แต่ว่าคลิปเมื่อคืนนะครับผมเห็นมี2คำถามนะครับก็เป็นคำถามของ พี่ บ่าวบ้านนะครับแล้วก็ พี่ณัฐพลนะครับ มีคู่ของ AUD นะครับ USD แล้วก็บอกว่า UCAD ลงลูกเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน2คู่นี้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ AUD USD นะครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็น AUD USD นะครับใน Time Frame Day นะครับ ตอนแรกนะครับ มองชุดนี้ก่อนนะ มองชุดนี้ก่อนถ้ามองชุดนี้เนี่ยก็คือราคาเนี่ยตอนนี้ มาจ่อแถวแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็มี ทะลุไส้ขึ้นมานะครับเป็น fail break นะครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับแล้วก็โดนราคาก็โดนบีบกลับลงมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ ถ้ามองชุดใหญ่แบบนี้นะถ้ามองชุดใหญ่แบบนี้ก็คือเราจะใช้ถ้าจะเทรดจริงๆนะครับก็อาจจะใช้ high ตรงนี้นะครับเป็น จุด stop loss ได้นะครับ เราจะไม่ใช้ hedging นะครับเพราะว่าคือเทรนมันไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเทรดจริงๆก็ให้ใช้ จุดนี้เป็น stop loss ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.73392 นะครับ ถ้าจะเทรดนะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าในโซนนี้เขามีการกลับตัวหรือเปล่า โซนตรงนี้นะครับ นี่คือแบบแรกนะครับ ถ้าจะเทรดนะเดี๋ยวเราไปดูใน1ชั่วโมงว่าเขาเป็นยังไงโอเคนะครับแล้วทีนี้เราเข้ามาดูใน1ชั่วโมงกัน RSI overbought หรือยังเราจะเล่นหน้า sell overbought นิดเดียวนะครับ แล้วราคาก็มีการกลับตัวแล้วลงเด้งลงนะครับ จังหวะที่เด้งจุดนี้ต้องได้ของนะครับ แล้วนี่ก็ลงเด้งลงอีกรอบแล้วก็พลิกกลับเข้ามาอีกรอบนะครับ จังหวะนี้นะครับก็คือ ก็ลองดูนะครับถ้าใครรับความเสี่ยงได้ในจุดนี้นะเนี่ยคือ จุดนี้เราจะใช้เป็น stop loss นะครับเป็น SL นะครับ แล้วทีนี้นะครับจังหวะนี้นะครับก็คือ ราคาก็ขึ้นมาจ่อถึงแนวต้านด้านบนแล้วนะครับก็คือจุดนี้ปัจจุบันนี้ความเสี่ยงแค่นี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณ MM ดูว่ารับความเสี่ยงได้หรือเปล่าถ้าวันจันทร์มาเนี่ยเราจะออกออเดอร์ sell ตรงนี้ แล้วก็ลุ้นให้ราคาลงมาถึงแค่ แนวรับด้านล่างตรงนี้หรือว่า100-200 จุดก็พอในกรณีที่ออก1ล็อตนะครับถ้าโดน SL ก็จะขาดทุนนิดเดียวนะครับเพราะว่าความเสี่ยงน้อยมากนะครับ โอเคก็ไปลองคำนวณลองวางแผนดูนะครับลองไปคำนวณ MM นะครับ ก่อนที่จะเข้าเทรดนะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะโดน SL ก็โดนประมาณนี้นะครับนิดเดียวแต่ถ้าราคามาถึงแนวรับตรงนี้ได้เนี่ย risk to reward นี่ก็ประมาณ1ต่อ1นะครับแต่ถ้าเขาลงมาถึงแนวรับของเขาตรงนี้เลยเนี่ยก็2ต่อ1นะครับทีนี้กำไรในส่วนของ TP นะครับ ก็ลองไปวางแผนกันดูว่านะครับการจุดทำกำไรของแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของเพื่อนๆเลยนะครับนะก็ลองดูนะครับลองวางแผนกันดู ต่อไปคอมเมนต์ที่2บอกว่า UCAD ก็ลงลูกเดียวเลยครับ ไหนเราไปดู UCAD สิ ใน Time Frame Day นะครับก็ลงลูกเดียวจริงๆนะฮะ สำหรับ UCAD นะครับตอนนี้นะครับถ้ามองภาพรวมนะเรามองแนวโน้มภาพรวมของราคาก็คือ วิ่งในกรอบ sideway นะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าจะเทรดก็ตีแนวรับไว้แนวรับก็คือตรงนี้ของเดิมที่ผมเคยทำไว้ จะไม่ใช้ Hedging แล้วนะถ้ามันวิ่งแบบ sideway แบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนจาก Hedging เนี่ยเป็น stop loss หรือว่า SL นะครับ ก็เอาที่ราคาเดิมนี่แหละ 1.24163 นะครับ ต่อไปก็ถ้าจะเทรดนะครับก็มาลุ้นว่าให้เขามีการกลับตัว ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยให้มีการกลับตัวในโซนนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีการกลับตัวของราคาค่อย ออกออเดอร์ buy ขึ้นไปแล้ว SL ก็เอาใกล้ๆ จุดนี้นะครับใกล้ๆกับจุดแนวรับของเขานะครับในส่วนของจุด SL นะครับ แล้ว TP ก็ตามที่เพื่อนๆพอใจเลยนะครับแต่ในส่วนของผมก็คือเหมือนเดิมถ้าออก1ล็อตผมก็100ถึง200จุดผมก็ออกมาแล้วนะครับผมจะไม่ถือยาวนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูใน1ชั่วโมงเข้าไปยังไง เรามาดูใน1ชั่วโมงนะครับใน1ชั่วโมงตอนนี้นะราคาเพิ่งจะ oversold นะครับเพราะว่าเราจะเล่นหน้า buy ใช่ไหมเพราะว่าราคาลงมาถึงแนวรับนะครับ ราคา oversold แต่ว่ายังไม่มีการกลับตัวของราคาเพราะยังมีการลงเด้งลงอยู่นะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นตรงนี้ละมาลุ้นช่วงในโซนนี้ละ ครับถ้ามีการกลับตัวของราคาเมื่อไหร่มีการขึ้นพักทะลุแบบนี้นะครับแล้วจังหวะที่ย่อลงมาเนี่ย จุดนี้เราจะได้วางแผน buy ขึ้นไปนะครับ TP ก็อาจจะเอาแนวต้านเดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ออก1ล็อตนะครับแล้ว SL ก็ ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ 1.24163 นะครับประมาณนี้นะครับก็คือ SL ก็คือไว้แนวรับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแผนในการเทรดของ USD CAD นะครับ ถ้าจะลองดูนะก็ราคาใน Time Frame Day เนี่ยมาถึงแนวรับ สุดท้ายแล้วนะครับถ้าหลุดจากนี่ก็แนวรับถัดไปก็ตรงนี้เลย นะครับ ก็ลองไปวางแผนหน้าเทรดกันดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่มาร่วมกิจกรรม ลุ้นรับหนังสือของทางช่อง Money Hero ของเรากันนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับในสัปดาห์หน้านะ ก็สำหรับวันอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ